ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ เกาะคำชะโนดวันนี้พายเรือมา เขาบอกว่า กรณีถ้าเข้าป่าคำชะโนดนี่ก็คืออย่าไปจับต้นคำชะโนดนะ เพราะว่างูมันจะขึ้นตรงต้นคำชะโนดนะเนาะ บางทีงู หนีน้ำแล้วเนาะมันก็ต้อง ระวัง เนี่ยจะเข้าแล้ว นะ บอกปู่ไว้แล้วว่าอยากมาหาปู่มาก <laughs> เห็นไหมไปใช้เป็นนี้วะ ก็คือพยายามพายอย่างเดียว นี่ต้นคำชะโนด เนี่ยนะ ที่เป็นเกาะนะ ปกติจะไม่มีน้ำอย่างนี้นะน้ำไม่ท่วม สิ่งที่ควรระวังเนาะก็ อย่าไปเขี่ยไปจับต้นคำชะโนดเลยเพราะว่า สัตว์ป่าจะขึ้นมาเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงต้นคำชะโนดเนี่ย เพราะว่าน้ำมันขึ้นเนาะ ไม่รู้ว่างูหรืออะไร มันก็จะมีหมดแหละ เพราะว่า หนีน้ำแล้วเนาะ นี่นะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย น้ำท่วม เยอะมาก บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เราเข้ามาดูศาลปู่เนาะนั่นศาลปู่ ของจมน้ำ
อย่าจับอย่าจับ
เพราะว่าอย่าพยายามจับอะไร
ขี้เกียจแม่งอด
เพราะว่าขี้เกียจแมงงอดเยอะ <laughs> ขอปู่แล้วว่าให้เดินทางเข้ามา อย่างปลอดภัย
ว้ายไม่เปิดเดียวเลย
ใช่ใช่ ไปทางนี้เลยอย่าไปตรงนี้ เพราะมีหัวพญานาคสีส้น บอไปทางนี้ไปทางนี้ นี่ศาลปู่นะ <laughs> ที่มีกล้องด้วย <laughs> เขาจะรู้ไหมว่าเราเข้ามาเนี่ย <laughs> หน้าทางเข้า
เอาไปเบิ่งกล้องนะ
มอสสวยมาก
อะไรเข้ามาเข้ามาเข้ามาเบิ่งกล้อง
เนี่ยกล้อง เขาจะดูหรือเปล่า เราจะไปศาลปู่นะ ศาลปู่เลย อ๋อพอดีเลยนะ พอดีกับศาลปู่พอดีเลย เราไม่ได้เข้ามาเอาอะไรนะสิ้นนะเราเข้ามาดู มาดูปู่เฉยๆพอดีเลยเนาะ <laughs> ท่วมพอดีเลย
ออกบ่
นะ
ออกบ่
เข้าไป
ข้างใน
เดี๋ยวนะ นะฮะปู ขออนุญาตปูเด้อปู มาเยี่ยมปู นี่นะ วันนี้มีหลวงพี่คนเดียวเนาะ น้ำท่วมถึงนี่เลยนะ นี่ครับ